พี่น้อง มื้อนี้สิพามาหาหน่อไม้ในสวนเด้อค่ะเด้อ สวนเสี่ยตึงนะคะ หลายหลายหน่อไม้ เอาบ่หวาดบ่ไหวค่ะ กิมซุงนะคะ มื้อนี้สิมาเก็บหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งป่าไผ่ ป่าไผ่กิมซุง เดี๋ยวสิพาไปลุ้นว่ามีหน่อบ่อยู่ทางใน ไปลุ้นหน่อไผ่นะคะ มันสองคนนั่นหมุนเข้าไปแล้ว มีหน่อหรือไม่ เอาเข่งมาใส่อย่างดีนะเนี่ย
เพราะว่ามันมาหน่อต่ำๆ นี่กำลัง
โอ้
ลองเห็นมันมาฟันนี่ก็ฟันบ่เป็น
โอ้
หมูทางนี้ยังหลาย
หน่อไม้นะคะ นี่หน่อไม้
นี่ ทางนี้ยังหลายนี่ นี่ไง แต่ว่ามันก็ต่ำเกินไป
หน่อไม้ หน่อไม้ มีแต่หน่อต่ำๆ บุกป่าฝ่าดงหน่อไม้
นี่ไง นี่ไง
ไหน
เนี่ย เนี่ย
โอ้ย มันตุปูติปี มันคือบ่มีหน่อสูง
เนี่ย
โอ้ หลายอยู่เด้อล่ะ
เนี่ย นู่น นู่น พูนทั้งพูนนำ ทั้งพูนก็มี เนี่ย เห็นปะ
เดี๋ยวค่อยเก็บถ่ายรูปกันแป๊บนึง หลายอยู่เนาะกิมซุง เออ มันก็บ่ค่อยฮกดอก แต่ว่าก็มีภูเขาสิกั้นขวางหน้าอยู่เนาะพุ่น <laughs> เดี๋ยวไปดูกอที่มันเยอะๆ ก่อน ไปเบิ่งโมเมนต์เขาตัดก่อน พี่ มีแต่หน่อไม้ตัวนี้นะมัน บักหลายพุ่น ตุบุติบิ เฮ้ย พุ่น ป่าบักใหญ่ <laughs> หน่อใหญ่เนาะ เอ้ย โอ้ ก็ได้ สับหน่อไม้ หาหน่อไม้เด้อจ้ะนี่ มาหาเอาอยู่สวนติ <laughs>
แซ่บแม่งหน่อไม้ผม เออ ผมจะเอาไปให้ชิม
เออ
ผู้ใดมาผมก็ให้ทีละ 5 ขวด
หน่อใหญ่นะคะเนี่ย
ไอ้ท่านก็ให้ 5 ขวด บักถัง บักอี
เพีย
โอ้ หลาย
โอ้ย
เบิดแล้วบ่นอนี่เดี๋ยว
หน่อใหญ่มาก
เบิ่งหาไปทีละกอเฮ้ย เอาหาไปทีละกอละกอ
นั่นนะ เห็นหน่อหนึ่ง ตึง
โอ้ นี่เด้
เบิ่งวิธีขุดหน่อไม้เลยจ้า
หูดีตาดี พูดว่าพี่หน่อหนึ่งตาดำคือปื้ออยู่ หน่อบักใหญ่นะ
ขุดหน่อไม้ หน่อใหญ่ๆ โอ้โห
เจ้าของสวน
หน่อใหญ่
เอาไปส่งยายอันนั้นแล้วเอาทีละ เอาเบิด ยายอีหยังก็สีรัดนั่น ยายอัน
นั่นน่ะเธอหน่อข้างใน
ตลาดไหม ยายอันเว้ย
เออ
ไปส่งแล้วตลอดละ นี่อะไร เอาเบิด เอาไปเฮ็ดนั่นไว้ ไปนั่นไว้
หน่อไม้
นี่แน่เธอเห็นอยู่นี่นะ
เดี๋ยวให้ว่าหาไปทีละ
หาทีละกอ
อยู่ในนี่ก็สิบ่เป็น 5 โลแล้วบัดนี้
ย่างหาหน่อไม้ ไม่ต้องไปม่นยาก มันก็บ่ค่อยฮกดอกค่ะ แต่ว่ามันก็ตามประสาป่าหน่อไม้นั่นแหละเนาะ ก็เป็นสวนอยู่ สวนของอันเขาปลูกหน่อไม้ขายนะคะนี่ ปลูกขายกิโลละ 10 บาทว่าซั่น ของหมู่น้องสาวนี่ เจ้าของสวนนะคะ เจ้าของสวนคือเสี่ยตึง เขากำลังจะพามาขุดหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งๆ สิเอาหลายปานใด บ่เอาหลายปานใดดอกจ้า นี่ หาหน่อไม้ด้วยความม่วนซื่น ถ่ายคลิปวิดีโอไปนำเนาะค่ะเนาะ สรุปว่าได้ 10 กิโลพอดีค่ะ ชีวิตอยู่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะ ม่วนๆ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ มีอะไรตื่นเต้นจะนำมาอัปเดตค่ะ สวัสดีค่ะ